Crypto Top Trend สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ วันนี้ตลาดก็เขียวแหมวันเสาร์อาทิตย์ก็คือเขียวนะครับ ก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะแดงเนาะแต่ว่าตลาดก็เริ่มกลับมาเขียวบ้างแล้ว ถึงแม้จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ตามแต่นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัว Terra นะไม่ว่าจะเป็นตัว Ustc แล้วตัว Luna Classic นะครับก็บวกขึ้นมาแบบโอ้โหผิดหูผิดตากันทั้งนั้นเลยครับ Bitcoin ก็บวกขึ้นมาเหมือนกันนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 65,200 ประมาณนั้นนะครับ ก็บวกขึ้นมา 4%แล้วสาเหตุอะไรที่ทำให้ในส่วนของตัว Ustc แล้วก็ตัว Luna Classic เครือข่ายของ Luna ไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรที่อยู่ในเครือข่ายของเขานะ บวกกันแบบระดับนี้ทุกตัวเลย อันนี้เราไปดูสาเหตุกันครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้บอกไปแล้วว่าในส่วนของตัว Terra นะครับเขาก็ได้มีข่าวมาว่า Do Kwon เนี่ยจะถูกส่งตัวไปยังเกาหลีเนาะแทนที่จะเป็นอเมริกาในวันที่24 นะครับแต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าจะจริงไหมนะครับแต่วันนี้เองนะครับราคาของ Luna Classic ก็พุ่งขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาแล้วก็ตัว Ustc ด้วย หลังจากมีข่าวมาว่า Do Kwon เนี่ยจะถูกปล่อยตัวนะ โดยราคาของเหรียญ Terra ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนก็แล้วแต่นะครับก็ได้เพิ่มขึ้นมาโดยเฉพาะในส่วนของตัว Luna Classic เนี่ย 12%นะหลังมีข่าวว่าจะมีการปล่อยตัว Do Kwon โดยสำนักข่าวหรือว่าหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอย่างวีเจอร์ซีนะครับเขาก็ได้พาดหัวข่าวแล้วก็ตีพิมพ์ในส่วนของมอนเตเนโกรว่าอ้างว่า Do Kwon เนี่ยโดยเขาก็บอกว่านะครับ Do Kwon หรือว่าผู้ก่อตั้งตัวเอาคอยเหล่านี้เนี่ยจะได้รับการเปลี่ยนโทษนะครับเป็นกักบริเวณและจะได้รับการปล่อยตัว ซึ่งสิ่งนี้เองครับก็ทำให้ในส่วนของตัวเหรียญต่างๆเนี่ยก็บวกขึ้นมาแบบโอ้โหผิดหูผิดตาเลยนะโดยเฉพาะในส่วนของตัวลูน่าเนาะสิ่งนี้เองเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ใช่เรื่องจริงเนาะเพราะว่าเป็นหนังสือพิมพ์ในท้องถิ่น และเมื่อเราไม่รู้เราก็ต้องสืบให้รู้ถูกไหมครับก็ได้ไปสืบข่าวจากบลูมเบิร์กมาแล้วครับตอนนี้ผู้ลี้ภัยคริปโตอย่าง Do Kwon เนี่ยก็ได้ออกจากคุกมอนเตเนโกรเพื่อรอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปแล้วนะครับเพื่อรอส่งไปยังเกาหลีเนาะซึ่งสิ่งนี้เองครับเขาก็ได้บอกเอาไว้ว่าผู้ลี้ภัย Do Kwon ชาวเกาหลีใต้นะได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำของมอนเตเนโกรเมื่อเช้าวันเสาร์นะขณะที่ศาลกำลังพิจารณาคำขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกาและเกาหลีนะซึ่งเขาก็ให้เหตุผลว่าเราได้ปล่อยตัว Do Kwon ออกจากเรือนจำนะครับเนื่องจากโทษจำคุกปกติของเขาสำหรับการถือหนังสือเอกสารเดินทางปลอมเนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะต้องจำคุกเขาต่อไปเนาะก็เป็นการกักบริเวณก่อนนะครับรอที่จะส่งผู้ร้ายข้ามแดนก็ไม่รู้จะส่งไปไหนนะแต่ว่าทนายความของ Do Kwon เนี่ยก็พยายามที่จะยื่นเรื่องนะครับขอให้ส่งไปที่เกาหลีเนาะเพราะว่าโทษมันค่อนข้างที่จะเบากว่าอเมริกาเนาะสิ่งนี้เองเลยก็เลยทำให้เหรียญต่างๆนี้มันบวกขึ้นมานะอันนี้ก็ได้รับการยืนยันจากตัวของบลูมเบิร์กแล้วก็ในส่วนของศาลที่มอนเตเนโกรแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็มาฟังเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่าเนาะเราจะไม่พูดถึงส่วนของการยกเลิก KYC ที่กำลังมี ผลการโหวตอยู่นะเราจะมาเอาในส่วนของสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับชุมชนมาเล่ากันดีกว่าครับ เพราะว่าจะมีการอัปเกรดนะครับ chain Luna Classic เป็น V2.4.2 ในวันที่ 25 ด้วยนะ ก็ประมาณ 2 วันเนาะก็ใช้เวลาประมาณนี้ก็เลยอาจจะเรื่องนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ในส่วนของราคามันบวกว่าทุกๆครั้งที่มีการอัปเกรดความปลอดภัย หรือมีการอัปเกรดสำคัญสำคัญเนี่ยก็จะมีการบวกขึ้นมาอยู่แล้วโดยนะครับก็จะมีการอัปเกรดจะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้นะหนึ่งเลยคือครับมีการแนะนำ IBC 6 โดยในส่วนของตัว Genesis Lab เนาะแล้วก็ Flag Roating นะครับไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะมันเหมือนภาษาอะไรสักอย่างนะออกเสียงไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว E2E แล้วก็ชุดทดสอบ Interchain ของตัว Genesis Lab เหมือนกันนะโดยก็จะมีระยะเวลาประมาณ 2 วันนะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ต่อมาครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขประมวลผลตัว E M MSE MSG EXE นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Tag ตัว Holder เนาะแต่ในส่วนของตัว PFM เนี่ยจะยังไม่พร้อมใช้สำหรับตัวเวอร์ชันนี้เนาะก็ต้องรอเวอร์ชันถัดไปนะครับแล้วก็การเพิ่มการทดสอบสำหรับการจัดการตัว MSG EXEC นะครับอันนี้ก็ทำโดย Start นะครับแก้ไขขั้นต่ำนะครับผู้ฝากเงินเริ่มต้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการแก้ไขในส่วนของปริมาณเงินที่ทำการฝากเนาะก็จะมีการแก้ไขโดยที่ให้มันเพิ่มขึ้นว่าจะได้ไม่มีการสร้างกระเป๋าขึ้นมาแบบโหวตแบบโม่ๆอีกต่อไปนะครับหรือว่าจะมีการปรับลดในส่วนบางช่วงบางตอนอะไรแบบนี้ก็รอดูต่อไปครับว่าเขาจะแก้ไขแบบไหนเนาะ และอันที่3ครับจะเป็นการเปิดตัว IBC 6 แล้วก็จะทำให้สามารถใช้งาน DApp ที่ขึ้นอยู่กับฟีเจอร์นี้ได้โดยเฉพาะในส่วนของตัว Enterprise DAO นะครับสิ่งนี้ก็เป็นการอัปเกรดทั้งหมดนะครับที่เขาได้รายงานมานะครับแต่ก็ในส่วนของตัว PFM เนี่ยก็ต้องรอเวอร์ชันถัดไปเนาะเวอร์ชันเนี้ยอาจที่จะยังไม่พร้อมที่จะพัฒนานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับนะครับในเมื่อมันพัฒนาอะไรได้ก็พัฒนาไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดมันตามหลังข่าวต่อมาครับเรามาด้านของ Bitcoin ด้านดีกว่าเนาะเรียกว่า เพราะว่าความต้องการ Bitcoin ในอาร์เจนตินาครับแตะระดับสูงสุดในรอบ 2 ปีเนาะสิ่งนี้เองเกิดจากอะไรนะครับเลยเขาบอกว่าชาวอาร์เจนตินาเนี่ยกำลังนะครับ ดิ้นรนอย่างหนักเพื่อที่จะทำการรักษาเงินของพวกเขาในท่ามกลางนะครับการอ่อนค่าลงของสกุลเงินประจำชาติอย่างตัวเปโซเนาะซึ่งนะครับทำให้ชาวอาร์เจนตินาหลายๆคนเนี่ยหันมาซื้อ Bitcoin เพิ่มมากขึ้นสูงสุดในรอบ 20 เดือนเลยนะณวันที่ 20 เนี่ยในส่วนของ Bloomberg เขาก็ได้รายงานจากเว็บไซต์ตัว Lemon Chat นะครับของอาร์เจนตินาเองเขาบอกว่าตอนนี้มีลูกค้าหรือว่าผู้ค้าเกือบ 35,000 รายในอาร์เจนตินานะทำการซื้อ Bitcoin ในช่วงสุดสัปดาห์วันที่ 10 มีนาที่ผ่านมาทำให้ตัวเลขนั้นเพิ่มขึ้นไป 2 เท่าเพื่อนๆจะสังเกตได้จากตัวกราฟนะครับสิ่งนี้เองครับเลยทำให้ Bitcoin ในอาร์เจนตินาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขาดแคลนเนาะเพราะว่า การที่เขาต้องการ Bitcoin มากขนาดนี้เพราะว่าค่าเงินของเขาเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆเนาะเมื่อช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินของตัวอาร์เจนตินาหรือว่าตัวเปโซเนี่ยก็ลดลงเกือบ 4 เท่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์โดยจาก 0.0049 ดอลลาร์ต่ออาร์เจนตินาหรือว่าต่อเปโซตัว ARS เนี่ยในเดือนมีนาปี 2023 เหลือเพียงแค่ตอนนี้ 0.0012 US ดอลลาร์ณเวลานี้นะครับอันนี้ก็คือปัญหาในส่วนของเงินเฟ้อปัญหาส่วนของตัวเงินอ่อนค่าอะไรพวกนี้ก็เกิดขึ้นกับทุกประเทศนะครับขึ้นอยู่กับว่าประเทศไหนเนี่ยจะสามารถรับมือแล้วก็เด้งกลับมาได้ซึ่งตอนนี้หลายๆประเทศก็จะอ่วมเลยอาร์เจนตินาบราซิลญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งไทยเองหรือเนี่ยก็คือมีลดหลั่นกันมาแต่ว่าไทยของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแล้วก็อยู่ท้ายๆไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากแต่ก็ยังส่งผลแหละนะครับแต่อาร์เจนตินานี่ค่อนข้างที่จะอ่วมจริงๆก็เป็นกำลังใจนะครับเพราะว่าในส่วนของ Bitcoin เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับถึงแม้ว่านะครับจะยังไม่ได้มีการ รับเอาไปใช้กันแบบเผยแพร่เหมือนตัวเงิน fiat ทั่วๆไปเนาะก็ยังสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขแล้วก็รักษาในส่วนของมูลค่าของเงินได้ณประเทศที่เขาเจอกับปัญหาแบบนี้นะอันนี้ก็คือว่าค่อนข้างที่จะเหมาะเลยนะครับต่อมาครับเราแวะมาเติมกาวให้ชาวคริปโตกันบ้างดีกว่าอย่าง Cathie Wood เขาก็ได้คาดการณ์ราคาใหม่ของ Bitcoin นะซึ่งอาจจะทะลุ 2.3 ล้านดอลลาร์จากเดิมที่เขาคาดการไว้ 1.5 ล้านดอลลาร์อะไรทำให้เขาเปลี่ยนใจแบบนี้นะครับโดย CEO ของ ARK Invest อย่าง Cathie Wood เขากล่าวว่า Bitcoin จะมีมูลค่าเพิ่มมากกว่า 1.5 ล้านดอลลาร์ต่อ BTC เป็น 2.3 ล้านดอลลาร์จากที่เขาเคยคาดการไว้นะถ้าเกิดว่าสถาบันการเงินต่างๆจัดสรร งบประมาณหรือว่าจัดสรรพอร์ตประมาณ 5% ของพอร์ตการลงทุนของพวกเขาให้อยู่ในส่วนของทรัพย์สินดิจิตอลก็คือว่า ในส่วนของสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยก็คือว่ามีพอร์ตอยู่ประมาณ 100% ถูกไหมครับก็จัดสรรมาเป็นคริปโตแล้วเป็น Bitcoin ในสัก 5% ถ้าเกิดเป็นแบบนี้อย่างที่เขาคาดการณ์ก่อนที่จะมีการอนุมัติ Spot Bitcoin ETF เนี่ย ก็จะทำให้ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 2.3 ล้านจากที่เขาคาดการณ์เอาไว้ตอนแรกเนาะที่ว่า 1.5 ล้านซึ่งพอหลังจากที่คาดการณ์เอาไว้ที่ 1.5 ล้านหลังจากที่Spot Bitcoin ETF ผ่านแล้วเนี่ยอะไรที่มันทำให้เขาคิดแบบนี้ก็มาจากตัวเลขที่มันมีความนิยมในส่วนของตัว Bitcoin ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้สถาบันการเงินต่างๆนะอาจจะยังไม่ได้เปิดรับ Bitcoin แบบเต็มที่นั่นแหละคือโอกาสที่จะทำให้มันเติบโตได้ต่อไปเนาะเพราะว่าถึงแม้ตอนนี้จะมีเพียงแค่มีคนไม่กี่เจ้าเท่านั้นเองที่เปิดรับมันขึ้นมาก็ยังสามารถที่จะพาไปได้ไกลขนาดนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันเปิดได้มากกว่านี้ล่ะราคานี้ก็ไม่ใช่แค่กาวแล้วครับโดยความเป็นไปได้นะเขาบอกว่าจากที่เขาทำนายเอาไว้นะครับเมื่อ ปีที่แล้วเนาะก่อนที่จะมีการ Bitcoin Spot ETF เนี่ยเขาก็บอกว่า Bitcoin เนี่ยจะไปแตะ 1.5 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2030 เนาะซึ่งนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นที่พูดถึงนะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกาวมากๆแต่ก็ไม่รู้แหละครับว่าสิ่งที่เขากล่าวเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นจริงได้ผมเชื่อเลยหลายคนว่าคงจะเฮกันอย่างแน่นอนเนาะ ข่าวต่อมาครับก็เป็นข่าวของ Floki เจ้าเหรียญมีมร้อนแรงที่ตอนนี้ไม่ใช่แค่เหรียญมีมแล้วนะครับทิ้งคราบเหรียญมีมไปได้เลยเพราะว่าตอนนี้เขาวางแผนที่จะนำบัญชีธนาคารดิจิตอลนะครับที่ได้รับการควบคุมมาขับเคลื่อนตัวโทเค็นตัว Floki นะนี่คือรายละเอียดที่เขาให้ไว้แบบนี้นะครับก็คือว่าตัว Floki เนี่ยจะมีการเปิดบัญชีธนาคารหรือว่าร่วมมือกับธนาคารให้สามารถใช้ Floki ในการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าโอนเงินระหว่างประเทศได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญเนาะ สิ่งนี้เองนะครับก็เลยทำให้นักวิเคราะห์หลายๆคนเนี่ยออกมาคาดการณ์เลยว่า Floki นี่ไปได้ไกลแน่นอนเนาะแล้วจะขึ้นมาแซงแล้วก็ ข้ามตัว Dogecoin ไปได้เลยจากในส่วนของเกมจากในส่วนของการสนับสนุนในส่วนของตัว World Record แบบTable Tennis เนาะแล้วก็โอ้โหอะไรต่างๆที่เขาสนับสนุนเนี่ยคือเขาบอกเลยว่า Floki นี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ เพราะว่า Floki เนี่ยเขาก็ได้ปล่อยตัว Roadmap ออกมาเลยนะเพราะว่า Roadmap ของเขาจะเป็นในส่วนของตัวที่เขาอัปเดตใหม่ไม่ว่าจะเป็นตัว Floki ที่เป็นตัว Floki Bot ตัว Floki University นะหรือว่าตัว Floki ที่เป็น สถาบันการเงินหรือว่าตัว Floki ที่เป็นตัววาร่าเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในส่วนของตัว Roadmap ที่เขาให้ไว้ได้นะครับอันนี้ตัวหนังสือค่อนข้างที่จะเล็กนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญและที่เป็นข่าวดีอีกนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมของ Floki หรือว่าเจ้าตัววาฮาร่านะตอนนี้นะครับก็ใกล้ที่จะมีในส่วนของตัวเวอร์ชั่นมือถือแล้วสำหรับ iOS และ Android กำลังจะปล่อยตัวออกมาภายในสิ้นปีนี้นะครับปลายปีเนาะอันนี้ก็จะทำให้ Floki ได้รับแรงกระตุ้นหรือว่าแรงหนุนเข้าไปอีกเนาะอันนี้โหบอกเลยครับว่า Floki เนี่ยไปได้ไกลนะเพราะว่าอนาคตของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสเสียเหลือเกินนะโดยนักวิเคราะห์นะครับเขาได้ออกมาคาดการณ์ว่า Floki เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นอีก10เท่าภายในปลายเดือนนี้ก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้นะแหมไม่ว่า Bitcoin ก็กาวไป2ล้าน3นะมากาว Floki อีกอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่ชาวคริปโตชอบอะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับเรื่องกาวๆเนี่ยโอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ